เชื้อสามคัน
จะมานะคะ เริ่มตั้งแต่ แปดโมงเช้าที่สถานที่คือลานจอดรถตลาดสดบางกะปิ สาม ซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ
นี่อาจจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่นะครับและถ้าดูอาณาบริเวณเฉพาะตลาดเนี่ยห้าตลาดใหญ่ๆน้องไบร์ท
ค่ะ
ห้าตลาดใหญ่ๆเดินทะลุถึงกันหมด ไหนจะยังมีข้อมูลจากสำนักงานเขตว่าลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
อืมนี่เด้ทางหลังกู
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าโอ้โหมันอาณาบริเวณมันกว้างขวางจริงๆยังไม่ต้องพูดถึงชุมชนเนี่ยน้องไบร์ทยังไม่ต้องพูดถึงคนเข้ามาจับจ่ายซื้อของในตลาดยังไม่ต้องพูดถึงพ่อค้าแม่ค้าในตลาดไม่ต้องพูดถึงลูกจ้างคนงานจำนวนเนี่ยมันมหาศาลจริงๆนี่คือตลาดบางกะปิกลับมาต่อซิเมื่อสักครู่นี้ขณะที่เรื่องแคมป์คนงานซึ่งสบคคุณหมอพิสมัยบอกว่าตอนนี้โฟกัสที่แคมป์คนงานทั้งหมดทุกเขตในกทม
ค่ะ ห้าสิบ เขตเนี่ยมีแคมป์คนงานทุกเขตเลยนะคะ
บางเขต
มีมากกว่า ยี่สิบ แคมป์
และเขตที่มีมากกว่ายี่สิบแคมป์
บางกะปิ บางเขน
ลาดพร้าว
ลาดพร้าว ห้วยขวาง
และบางแคมป์
มีคนงานเกินพันคนค่ะ
ฟังเสียงของท่านผู้ช่วยโฆษกนะฮะซึ่งอย่างบางคอแหลมเนี่ยผมต่อไปนิดนึงก่อนมีแคมป์คนงานสองแคมป์แต่มันเป็นแคมป์ใหญ่ๆแคมป์คนงานเนี่ยนะฮะหน่วยงานของรัฐจะเข้าไปเฝ้าระวังไม่ให้เกิดการติดเชื้อตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาก็คือลักษณะของแคมป์คนงานเรานึกภาพออกนึกถึงคนงานเนี่ยน้องใบกระติกน้ำใบหนึ่งแก้วใบหนึ่งแล้วกินน้ำกันนะ
ค่ะ
แก้วเปิดกระติกฉันก็กินแต่ทุกคนต่อไปเปิดกระติกฉันก็กินมันใช้ชีวิตร่วมกันอย่างนั้นฟังเสียงผู้ช่วยโฆษกครับ
โดยรวมๆแล้วเนี่ยนะคะจากการเฝ้าระวังมาตั้งแต่เมษายนมีการพบการติดเชื้อกทมปริมณฑลรวมกันยังอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะจะว่าน้อยก็ไม่น้อยค่ะสิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือเราเปิดโรงพยาบาลสนามหรือโรงพยาบาลบุษราคัมอีกเท่าไหร่ก็อาจจะไม่พอค่ะถ้าเราไม่สามารถช่วยกันลดตัวเลขผู้ติดเชื้อได้ค่ะมีคลัสเตอร์ที่กทมเฝ้าระวังทั้งสิ้นตอนนี้ สามสิบสี่ คลัสเตอร์ด้วยกันค่ะเขตทั้งหมดในกทมซึ่งมีอยู่ ห้าสิบ เขตทั้ง ห้าสิบ เขตมีแคมป์คนงานก่อสร้างมีการก่อสร้างนะคะบางเขตมีแคมป์มากกว่า ยี่สิบ แคมป์ค่ะและ